ชาเอิงเอย ชาเอิงเอย ปัญหาโรงเรียนที่มีมานาน แก้ยากทำยากกันยกใหญ่ กันยกใหญ่ช่วยกันทำมาเป็นล้านปีช่วยกันทำมาเป็นล้านปีปัญหาที่มีก็ยังแก้ไม่ได้ เดินผ่านไปมาท่อน้ำก็เหม็น เดินผ่านไปมาท่อน้ำก็เหม็นแล้วยังใจเย็นมองข้ามทำไม มองข้ามทำไมขับรถไปจอดที่อาคารเจ็ดขับรถไปจอดและที่อาคารเจ็ดก็ลื่นเม็ดดินและหินทราย และหินทราย ความสามารถของพรรคเบอร์สี่นั้นมีดีที่เรื่องอะไร ที่เรื่องอะไรมันมีดีก็หน้าตาไหนจะความใจกล้าอยากให้รู้ไว้ อยากให้รู้ไว้และยังมีดีอีกมากมายและยังมีดีอีกมากมายให้พูดวันนี้ก็คงไม่หมดให้พูดวันนี้ก็คงไม่หมดโปรดจงหยิบยกติดตามกันต่อไปเอชา เอชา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 หน่อยแม่เอ๋ย